ลักษณะอากาศประเทศไทยของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากแผนที่อากาศวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเก้านาฬิการ่องความกดอากาศต่ำจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมตอนใต้ของสาธารณรัฐประชาชนจีนเป็นแนวไปทางทิศใต้ผ่านภาคตะวันออกเฉียงเหนือและด้านตะวันออกของภาคกลางประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนหรือพายุฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆถึงเกือบทั่วไปและมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ภาคเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนหรือพายุฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยและสามสิบของพื้นที่ ลมทิศตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบ นอตกับมีลมกระโชกขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ นอต ภาคอีสานมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนหรือพายุฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละหกสิบของพื้นที่ลมทิศตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า นอต และมีลมกระโชกขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ นอต ภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนหรือพายุฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งลมทิศตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ววห้าถึงสิบห้า นอตกับมีลมกระโชกขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ นอต ภาคใต้มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนหรือพายุฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยและเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งลมฝ่ายตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า นอตกับมีลมกระโชกขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ นอต